คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกิเลนกันนะเพื่อนๆ เกมของค่าย พี จี นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวไปกันเร็วๆเลยนะเพื่อนๆ โอเคมาฮะ ไปฮะ เบ็ดห้าสิบนะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะ ถ้ามันเงียบๆก็ค่อยขยับ โอเคมาแล้วฮะ ลงมาฮะ ไม่มานะ โอเค ได้อยู่นะเพื่อนๆ ก็มาทุกเปิดเลยนะเพื่อนๆ บางทีก็เยอะบางทีก็น้อยนะ เนี่ยดูนะเพื่อนๆ หมุนยังไงก็มา โอเคฮะ อย่างนี้สนุกหน่อยนะเพื่อนๆ ดูนี่ฮะ ไปแล้วยาวไป โอเคฮะ เนี่ยมันหมุนยังไงมันก็มานะเพื่อนๆ ได้อยู่ที่ว่ามาเยอะมาน้อยนะ ก็โอเคนะ เดี๋ยวรอโบนัสนะเพื่อนๆ ลุ้นเอาโบนัสนะ โอเคฮะ เนี่ยเพื่อนๆมันก็ล่วงเรื่อยๆนะ โอเครู้เรื่องฮะ ห้าร้อยหกสิบ ขยับเบ็ดเลยดีกว่า แปดสิบ โอเค ไป ไปต่อฮะ ยาวๆไปเลยเพื่อนๆ เนี่ยหมุนยังไงก็มานะ โอเคฮะ ทำไม่เล่นนะเพื่อนเยอะอยู่นะ ตอดไปเรื่อยก็ได้อยู่นะเพื่อน ไปต่อฮะ สนใจก็เข้ามาเล่นกับผมได้นะเพื่อน โปรโมชั่นยังมีอยู่นะ เหมือนเดิมเพื่อนๆเติมหนึ่งพันได้เพิ่มอีกหนึ่งพัน ถ้าเติมร้อยหนึ่งก็ได้เพิ่มสามเท่านะเพื่อน โปรโมชั่นเดิมนะ เดี๋ยวกดติดตามไว้เลยเพื่อนๆมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาแจ้งนะ หรือจะแอดไลน์ไปสอบถามกันก็ได้นะเพื่อนๆ ไปลองเล่นดูได้ฮะ เนี่ยฮะ มันก็แตกอยู่นะ ยังพอได้อยู่นะ เล่นใจเย็นนะเพื่อนๆ ค่อยๆขยับไปนะ ขออภัยฮะ โอเคไปต่อเพื่อน เดี๋ยวซื้อฟีเจอร์เลยแล้วกันนะเพื่อนๆ จะได้ไม่เสียเวลานะ โอเคไปฮะ วันนี้ผมออกมานอกสถานที่นะเพื่อนๆ เน็ตก็จะช้าๆหน่อยนะ ภาพกระตุกเหมือนเน็ตไม่ค่อยดีนะเพื่อน โอเคฮะ เจ็ดสปิน ไปเลยฮะ ไปต่อฮะ มาแล้วเพื่อน ไปไปต่อ เงียบเลย ซื้อฟีเจอร์แล้วเงียบเลยนะเพื่อนๆ อะไรครับเนี่ย อย่างนี้ก็ยับสิครับ โอเค มามามา เอาเจ็ดพันห้าคืนก่อน ไม่ทันแล้วเพื่อนๆ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปตามคืนเอา เดี๋ยวไปเรื่อยเพื่อน โอเคฮะ มา ก็โอเคนะเพื่อนๆ ไม่ได้แย่นะ เราซื้อแพงไปหน่อย โอเคฮะเพื่อนๆ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะ เน็ตผมไม่ค่อยดีเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะเพื่อนๆ วันนี้ผมไปก่อนนะ สวัสดีครับ